สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเข้าตานะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์พักยกเจ็ดสิบเจ็ดตามด้านล่างนี้เลยนะครับวงการมวยโด่งดังวงการบอลรู้จักกันดีนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีเกมฟุตบอลไม่เหงานะครับเพราะว่ามีทั้งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรวมไปถึงฟุตบอลถ้วยทั้งในอิตาลีแล้วก็ในสเปนนะครับผมเลือกเอาสามคู่มาฝากกันก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยเกมที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์เตะกันตอนตีสองสี่สิบห้านะครับความน่าสนใจคือลิเวอร์พูลเนี่ยตามหลังซิตี้อยู่เก้าแต้มแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับนั่นหมายความว่าหลังพิงฝาเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลถ้าเกิดว่าอยากจะลุ้นแชมป์เกมนี้บังคับชนะนะครับคือโมซาลาห์กับซาดิโอมาเน่หลังจากเสร็จภารกิจในแอฟริกาคัพออฟเนชั่นก็น่าจะเดินทางกลับแต่ว่าประเด็นคือจะพร้อมลงเล่นหรือไม่นะครับตรงนี้ต้องเช็คข่าวอีกทีแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็ยังน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะแนวรุกอย่างหลุยส์ดีอาซได้ประเดิมไปแล้วในฟุตบอล เอฟ เอ คัพดูแล้วคืนวันนี้มีโอกาสลุ้นออกสตาร์ทตัวจริงนะครับกรณีที่ซาร่ากับมาเน่ยังไม่พร้อมก็จะเป็นสามประสานเล่นกับฟิมิโน่แล้วก็เดียโก้โชต้านะครับฝั่งของเลสเตอร์ปัญหาใหญ่คือการขาดเจมี่วาร์ดี้เนี่ยครับถือว่าทำให้เกมรุกค่อนข้างยวบลงนะครับดูแล้วต้องพึ่งเจมส์แมดิสันพวกอีเฮียนาโชแพสซันดาก้านะครับผมดูแล้วเนี่ยเกมแรกเลสเตอร์ชนะมาด้วยนะครับที่ King Power แต่ว่าเกมนี้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์ครับคือผมยังซื้อไปที่ความมุ่งมั่นของลิเวอร์พูลนะครับเกมแบบนี้เจอร์เก้นคล็อปน่าจะกระตุ้นทีมมาดีแน่นอนนะครับดูแล้วลิเวอร์พูลถ้าประตูแรกมาไวประตูที่สองมาแน่นะครับดูแล้วเชียร์ลิเวอร์พูลครับผมว่าเกมนี้จะชนะขาดถึงสองประตูได้เชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับในบอลพรีเมียร์ลีกส่วนบอลถ้วยที่เข้าตาสุดๆในโกปาเดเรสเปนนะครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกอาร์ติกบินเบาจะเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียบินเบาเนี่ยอย่าลืมนะครับเขี่ยทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดตกรอบมาแล้วนะครับในสองรอบก่อนหน้านั้นบินเบาเป็นทีมที่ถูกโฉลกในฟุตบอลถ้วยเป็นอย่างมากนะครับผู้เล่นตอนนี้ก็ถือว่าท็อปฟอร์มหลายคนครับทั้งสองกาเซียนะครับรูเบนกับดานนี่มีอเล็กซ์เบเรนเกครับข้างหน้าโอไฮซันเซตตัวนี้ให้จับตามองนะครับตอนนี้ยิงบอลคมมากนะครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตีนคมครับแล้วก็มีอินอินโกอินเกอินยาโกวิลเลียมส์อีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นตัวทีเด็ดฝั่งของบาเลนเซียเนี่ยเอาง่ายๆตัวหลักๆยังเป็นตัวเดิมๆนะครับพวกคาร์ลอสโซแลแม็กซิมิเลียนโกเมสพาติกคูโตเน่นะครับคือผมดูแล้วเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับดังนั้นเล่นในบ้านบินเบาก่อนเชียร์ไปที่อาร์ติกบินเบาเล่นในซานมาเมสดุดันนะครับจะเปิดบ้านชนะได้ในเก้าสิบนาทีกลุ่มความได้เปรียบคู่นี้เชียร์บินเบานะครับปิดท้ายที่ฟุตบอลโคปาอิตาเลียในรอบแปดทีมสุดท้ายครับตีสามยูเวนตุสเจอกับซาสซูโอโลยูเวนตุสไม่ใช่ทีมเดิมเมื่อต้นฤดูกาลแล้วครับเริ่มคืนฟอร์มขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วงหลังชนะเป็นว่าเล่นเหมือนกันเกมรับก็ดีเกมรุกได้ดูชานวลาโฮวิชมาทำให้ดุดันนะครับแถมล่าสุดลงเล่นในฟุตบอลเกาโชในเกมชนะเวโรนาเนี่ยปรากฏว่าสองนักเตะใหม่นะครับทั้งเดนิสซากาเลีย มิดฟิลด์ทีมชาติสวิตแล้วก็ดูชานวลาวิชก็ยิงประตูได้ทั้งคู่เลยนะครับมาผนึกกำลังเล่นกับพวกเปาโลดิบาล่าผมว่าน่าสนใจครับไหนจะมีอัลบาโรโมราต้าอีกเจอกับซาซูโอโลที่ช่วงหลังฟอร์มออกทะเลนะครับเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้ซามโดเรียมาเละในเกมลีกศูนย์ต่อสี่ผมดูแล้วยังไงยังไงคืนนี้ยูเวนตุสชนะแน่ครับดังนั้นไปลุ้นเม็ดสองนะครับสรุปสามทีมที่เข้าตาสุดๆนะครับลิเวอร์พูลในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็แอตเลติกบิลเบาในฟุตบอลโกปาเดเรแล้วก็ปิดท้ายที่ยูเวนตุสนะครับในฟุตบอลโกปาอิตาเลียนะครับผมมองว่าเป็นสามทีมที่จะชนะแน่ๆในคืนวันนี้นะครับเอาเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเราครับแอดพักยกเจ็ดสิบเจ็ดร่วมสนุกกันได้อย่าลืมแอดไลน์ไปนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ